เข้าใส่พร้อมกับใช้ MP ไซส์กระบาลจนเขาต้องคลานลงอเวจีในที่สุด และเราก็ได้ออกวิ่งต่อ แต่วิ่งมาไม่ทันไรก็มาพบกับศัตรูตี้ใหม่อีกละ จากนั้นคุณตัวแบกก็ได้เข้าไปแจกกระสุนให้คนพวกนั้นแบบเต็มรูปแบบ ส่วนผมที่ไม่อยากหน้าแหกก็ได้วิ่งเล่นอยู่นอกบ้าน ก่อนจะลอบเข้าไปซัดกับบาน และเขาก็ถึงคราวอวสานในที่สุด แต่ในขณะนั้นเองก็มีรถพุ่งมาแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง เลยถูกคุณเดอะแบกกับคุณต้อมต้อนรับถึงกับหลับที่ข้างรถกันเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนทางคุณก๊อตชีต้าจะหน้าขมำแล้วตอนนี้ และเราทั้งสามก็ต้องไปทำการล้างแค้นให้เพื่อนของเรา และผมกับคุณต้อมนี่ไม่รู้พร้อมหรือเปล่านะ แต่วิ่งมาก่อนละ จากนั้นผมก็ได้ลอบเข้าหลังอีกตามเคย และก็ได้รอจังหวะ เมื่อถึงเวลาก็ได้โดดเสยหน้าจนไอ้บ้านั่นต้องไปหวั่นในที่สุด แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งตี สวย แต่ดูเหมือนศัตรูจะยังไม่หมด เพราะเมื่อกี้มีส้นเท้าขึ้น ซึ่งเขาก็อยู่กับคุณตัวแบก และเขาก็หน้าแหกเพราะถูกคุณตัวแบกยิงแสกหน้าเข้าไปเต็มๆ จากนั้นผมก็ได้นั่งรถเข้าวง แต่นั่นคนไอชิบหาย และเขาก็พาผมเข้าชาร์จ แล้วก็สามารถทำศัตรูดับอนาถไปพังงาดใน map อื่นได้ในที่สุด เชี่ย ทีหลังกูไม่นั่งด้วยละไอชิบหาย จากนั้นผมก็ค่อยๆสไลด์ ice wall มาทีละนิดเข้าไป